ทางด้านของท่านนายกนะครับ เผยว่ารายการคุยกับเศรษฐาตอนพิเศษเนี่ยบอกเล่าถึงการจัดทำ10 โครงการเฉลิมพระเกียรติ นายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีเปิดเผยในรายการคุยกับเศรษฐาตอนพิเศษครับโดยบอกเล่าถึงการจัดทำ10 โครงการเฉลิมพระเกียรติในนามรัฐบาลเนื่องในโอกาสพระพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลครับได้จัดทำกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกว่า 600 โครงการ คัดเลือกเหลือ 10 โครงการครับภายใต้หมวดหมู่ป่าน้ำคน ที่สะท้อนถึงการน้อมนำแนวพระราชดำริและพระราชปณิธานและพระบรมราโชบายเกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อมพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนให้อยู่ดีมีสุขซึ่งจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนให้โครงการทุกโครงการครับดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพสร้างการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนได้ร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสามัคคีของปวงชนชาวไทยนอกจากนี้ยังได้เผยถึงการดำเนินโครงการทั้งเรื่องการขุดเจาะสายส่งของน้ำบาดาลซึ่งเป็นแหล่งน้ำที่ต้องพึ่งพาค่อนข้างเยอะและปัญหาสายน้ำที่มีการตื้นเขินก็ต้องมีการขุดลอกใหม่ซึ่งก็เป็นนโยบายหลักอันหนึ่งครับที่จะพยายามแล้วก็พัฒนาแก้ไขปรับปรุงสายน้ำทั้ง 72 สายน้ำนี้รวมถึงการปรับปรุงดูแลคลองพัฒนาและจัดที่อยู่อาศัยโดยรอบให้เป็นสัดส่วนมีสภาพอากาศที่ดีขึ้นสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ นายกเองยังบอกนะครับว่าหัวใจสำคัญที่สุดเนี่ยในการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำก็คือความเข้าใจของพี่น้องประชาชนทุกคนเพราะเราทุกคนเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนั้นเหมือนกันก็จะต้องมีการพูดคุยกันร่วมมือร่วมใจการพัฒนาพื้นที่บริเวณนั้นให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็นอกจากนี้ในประเด็นปัญหาเรื่องสาธารณสุขก็มีโครงการไปพัฒนาและเติมเต็มอุปกรณ์อาคารให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชโรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติโรงพยาบาลชัยพัฒน์และหน่วยบริการปฐมภูมิ 72 แห่งรวมถึงจัดการเรื่องการทำน้ำดื่มในโรงเรียนให้ใสและก็สามารถอุปโภคบริโภคได้อย่างไม่มีพิษมีคุณภาพน้ำที่ดีให้กับประชาชนมากยิ่งขึ้นครับ